ไปดูภาพที่เขาประกาศตามหาญาติ แล้วปรากฏว่ากลายเป็นเหตุการณ์นี้ไปมากลายเป็นเรื่องฆาตกรรม คุณผู้ชมดูคุณป้าท่านหนึ่งก่อนนะฮะแกถือรูปของลูกสาวของแก น้องคนนี้ชื่อว่าน้องธัญรักษ์พงจีนหรือว่าน้องแอร์คุณผู้ชมดูภาพนี้ต้องขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาด้วยเพราะก็ช่วยมาหลายเคส คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวของแอร์เองเนี่ยนะครับมีการหายตัวไปก่อนหน้านี้เป็นเวลาทั้งหมด แปด ปีจนกระทั่งคุณผู้ชมฮะหลังจากที่น้องหายไปคือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ห้าเจ็ด คุณแม่เนี่ยไปขอมูลนิธิกระจกเงาช่วยเหลือตามหาหน่อยคุณผู้ชมถ้าใครตามเรื่องมูลนิธิกระจกเงาจะรู้ว่าเขาจะถ่ายรูปคนหายแล้วก่อนนั้นเขามีแคมเปญให้ดาราเนี่ยเป็นคนถือรูปดาราที่หน้าคล้ายคนหายเพราะอย่างน้อยจะได้กระตุ้นเตือนเนี่ยให้สังคมช่วยกันหาแต่เคสนี้ตั้งแต่วันวาเลนไทน์ปีห้าเจ็ด
ใช่ค่ะ อืม เจ็ด
น้องธัญลักษณ์หายตัวไปคุณผู้ชมฮะแล้วไม่มีใครเจอน้องอีกเลยจู่ๆล่าสุดนะครับผู้ชมฮะมาเจอศพน้องอีกครั้งหนึ่งถูกแทงแล้วศพน้องเนี่ยทิ้งอยู่ในแม่น้ำตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเป็นน้องธัญรักษ์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไปเจอเหมือนกับเป็นศพปริศนา
นิรนามค่ะ
จนกระทั่งต้องเอาไปตรวจ DNA ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะจากคนหายไปเนี่ย เจ็ดแปด ปี
อืม
อยู่ๆคุณผู้ชมฮะไปเจอศพในน้ำเป็นยังไงป้าย
คือศพนี้เนี่ยเจอตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ซึ่งมันปีเดียวกับที่น้องหายไปนะคะ
โอ้
คุณผู้ชมน้องหาย สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ แล้วศพนี้เนื่องจากว่ามันอยู่คนละพื้นที่น้องเป็นคนลพบุรี ตอนที่เจอศพปริศนาเนี่ยที่อยุธยาแล้วตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่านี่คือศพอะไร
อยุธยา
เขาก็เก็บไอ้ตัวอย่าง DNA เอาไว้ หลังจากนั้นศพก็ไปที่สุสานไร้ญาติ จนกระทั่งครอบครัวเนี่ยไปร้องกับมูลนิธิกระจกเงาคือปี หกสี่ เขาก็เริ่มต้นกระบวนการพิสูจน์โดยการไปเทียบกับ DNA พวกศพไร้ญาติต่างๆ จนกระทั่งมาตรงกันกับ DNA ของน้องแอร์จริงๆผลเพิ่งออกมาล่าสุด
โอ้โห
ในขั้นตอนการตามหาเนี่ยคือครอบครัวเอาจริงถ้ามากระจกเงาก่อนหน้านี้ก็ทราบไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ครอบครัวเพิ่งจะมาติดต่อเมื่อมีนาหกสี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าเอาจริงแต่ไปร้องเรียนเนี่ยคุณผู้ชมฮะกลายเป็นว่าคือเขา
ค่ะ เขาไม่รู้
มันมีคำถามคือการตรวจ DNA ซึ่งเอาจริงพอตรวจเสร็จแล้วเขาต้องเก็บถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องไปไปเทียบเคียงกับญาติญาติซึ่งถ้าไม่มีการร้องเนี่ยอยู่จะไปตรวจสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตั้งแต่น้องหายไปวาเลนไทน์ปีห้าเจ็ดจริงๆไปเจอศพน้องแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครต้องใช้คำนี้แล้วกันณวันนั้นคุณผู้ชมฮะที่ไปเจอศพน้องคือช่วงวันที่
ไม่เจอ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์น้องโดนมีดแทงเข้าที่หน้านะฮะแต่ต้องย้ำว่าตอนนั้นไม่รู้ว่านี่คือศพน้องธัญรักษ์จนกระทั่งมารู้ได้ยังไงคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ฮะ สิบสี่ วาเลนไทน์หาย ยี่สิบสอง เจอศพปริศนาต้องใช้คำนี้และผลออกมา
แปดปีเจ็ดเดือนนะคะตามหา
แปดปีฮะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยพอเขาเก็บ DNA ได้ปั๊บเนี่ย มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูล DNA ปริศนา
ใช่ค่ะ
แล้วพอญาติเข้ามาร้องใช่ไหม
ก็ต้อง
ว่าเนี่ยลูกหายก็เลยจะเอาข้อมูลที่ดีมูลนิธิเก็บเอามาเทียบเคียงกับของน้องกับของญาติมันก็เลยตรงกัน
อืม
แปด ปี เจ็ด เดือน คำถามก็คือฆาตกรมันคือใครถูกไหมฮะเพราะวันนี้เพิ่งรู้ว่าน้องตายกับศพปริศนาที่โดนทิ้งในน้ำทีมข่าวอมรินทร์ทีวีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราได้มีโอกาสไปติดตามเรื่องนี้ เราได้พูดคุยกับทางด้านของพี่ชายทางพี่ชายเนี่ยเล่าให้เราฟังคุณผู้ชมมันก็แปลกนะเพราะว่าอะไรมาเดี๋ยวเปิดภาพคุณแม่ตอนที่ถือรูปน้องหน่อยที่ทีมงาน
พี่ชาย
พี่ชายบอกว่าธัญรักษ์เนี่ยก่อนจะหายตัวไปวันวาเลนไทน์
อืม
ไม่รู้ว่าธัญลักษณ์ทำเองหรือมีใครทำ ข้อความปริศนาป้าย
เป็นข้อความสุดท้ายนะคะที่ส่งเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของน้องสาวคือตอนนั้นเนี่ยเขาคำสุดท้ายที่บอกกับแม่ว่าแม่แม่เดี๋ยวออกไปซื้อนมให้ลูกแป๊บนึงนะแล้วไม่กลับบ้านมาอีกเลยแต่กลายเป็นว่ามี
อืม
เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่โทรศัพท์มือถือน้องสาวขอโทษฝากดูแลแม่และลูกด้วยนะซึ่งทุกคนกำลังสงสัยว่าใครเป็นคนส่งข้อความนี้น้องบอกแม่ว่าจะออกจากบ้านไปซื้อนมทำไมถึงส่งข้อความแบบนี้มา
แล้วเอางี้ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งสมมติน้องฆ่าตัวตายญาติก็ยังไม่เชื่อเพราะอะไรมันต้องย้อนกลับไปดูบาดแผลที่ศพ กลายว่าบาดแผลที่ศพเนี่ยมันถูกแทงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกด้วยความเคารพน้องฆ่าตัวตายนะวันนั้นแล้วเอามีดแทงหน้าตัวเอง
ฆาตกรรม อืม
มันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะแม่กับย่าบอกว่ามันมีหลายแผล เสียดายคือผลมันเพิ่งมาออกตอนนี้ จะไปตามหาฆาตกรยังไงล่ะฮะเนี่ยคราวนี้ล่าสุดเนี่ยทางด้านของครอบครัวเตรียมแล้วนะฮะพอรู้ผลปั๊บว่าเป็นน้อง จะร้องกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมป้าย
ใช่ค่ะคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการไปรับศพน้องติดต่อจากกระทรวงยุติธรรมแล้วจะเอามาบำเพ็ญกุศล แปด ปีที่ผ่านมาครอบครัวจริงๆหวังนะคะว่าน้องจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่เมื่อวันนี้เจอในสภาพที่น้องจากไปแล้วก็ถือว่า คลายปมในใจว่าอ่ะอย่างน้อยก็ได้เจอส่วนเรื่องของคดีความพรุ่งนี้จะไปเจอตำรวจที่อยุธยาสภ.ท่าเรือว่าตอนที่คุณเจอศพปริศนาเนี่ยคุณเก็บหลักฐานเอาไว้มากน้อยขนาดไหนจะสืบหาฆาตกรต่อไปค่ะ
อืม
ผมผมมาเชื่อเชื่อใจว่าน้องผมยัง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 มีชีวิตอยู่ครับ ครับผม จนจนจนรู้ข่าว ก็ คือก็อีกอีกอย่างกับคือที่รู้ก็คือ ที่น้องหายไปคือโล่งใจไปเปาะหนึ่งคือคือคือได้พบน้อง แต่ไม่อยากพบในสภาพ ไม่อยากอยากไม่อยากเจออย่างนี้ไง ต้องขอบคุณมูลนิธิครับมูลนิธิกระจกเงา ครับที่ช่วย ประสานงานจนจนได้พบน้องครับผมแล้วก็ขอให้ มูลนิธิกระจกเงา
ครับก็อยากให้มูลนิธิกระจกเงาช่วยตามต่อแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวสื่อยังไงก็จะช่วยตามต่อแต่มันต้องกลับไปแปดปีที่แล้วโอ้โหมันไม่น่าเหลือหลักฐานแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องถามตำรวจว่าเจออะไรบ้าง
มันต้องอยู่ที่ว่าทางด้านกองพิสูจน์หลักฐานแปดปีที่แล้วเก็บอะไรไว้
อืม
ซึ่งถ้าน้องโดนฆาตกรรมจริงๆ แสดงว่าจนถึงวันนี้เรื่องศพปริศนาก็ยังจับไม่ได้ถูกไหมเออแต่วันนี้เพียงแค่รู้ชื่อในรอบแปดปี
เงียบไปเลย
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ เอช ดี ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ